สำหรับ First Vlog ในวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เกาะสีชังครับ ที่เที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย และเราจะพาไปดูนะครับว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเกาะสีชังมีอะไรบ้างครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังนั่งรถจากที่ฝากรถนะครับไปยังท่าเรือเกาะลอย และอันนี้ก็จะเป็นบริการจากทางโรงแรมในเครือซัมแวร์สีชังนะครับที่บนเกาะ รถเนี่ยก็จะพาเรานะครับไปส่งยังท่าเรือเกาะลอยถึงตรงจุดที่ซื้อตั๋วขึ้นเรือเลยครับ
นี่ได้ตั๋วแล้ว ไปลงเรือกันครับ
ซึ่งราคาตั๋วจะตกอยู่ที่คนละ หกสิบ บาทต่อคนนะครับ และอันนี้ก็คือจะเป็นตารางการเดินเรือนะครับที่จะออกทุกๆชั่วโมงจากศรีราชาและก็เกาะสีชังครับ ใช้ระยะการเดินทางประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที งั้นต่อไปเราจะตัดภาพไปตอนถึงเกาะเลยนะครับ ฟิวพอมาถึงเกาะนะครับ พี่ๆจากทางโรงแรมนะครับ ก็จะเอารถเนี่ยมารับเราแล้วก็ไปส่งที่โรงแรมกันครับ บอกเลยว่าบริการทุกระดับประทับใจจริงๆครับ
เราถึงเกาะสีชังกันเรียบร้อยครับ อันนี้รถกำลังพาเราไปที่พักครับ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างเดินทางไปที่พักนะครับ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศบนเกาะสีชังเนี่ยให้ความรู้สึกถึงความโฮมมี่ความอบอุ่นมากๆเลย เพราะว่าทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆเลยนะครับ
ถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับ โดยพาหนะที่เราใช้ในการเดินทางเนี่ยคือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ โดยค่าบริการการเช่าเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อย ต่อหนึ่งวันนะครับ และสำหรับที่แรกที่เราพาทุกคนมานะครับ ก็คือพระจุฑาธุชราชฐาน หรือจะมีจุดไฮไลท์ที่เป็นสะพานทอดยาวไปกลางทะเลที่มีชื่อว่าสะพานอัสดาง
ไม่ แม่
เออถ่ายแล้วนี่ลงไปเลย
ยิ้มหน่อย
บอกเลยว่าที่นี่บรรยากาศดีมาก ไว้ที่สุดๆลมเย็นตลอดเลย แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครมาเกาะสีชังแล้วอยากจะนั่งพักใจเนี่ย ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำเลยครับ และข้ามมาอีกฟากหนึ่งของเกาะสีชัง เราอยู่ที่หาดถ้ำหังครับ หาดที่สามารถลงเล่นน้ำได้ และคนเยอะที่สุด มาถ่ายรูปรองรับแสงพระอาทิตย์ตกกันครับ บอกเลยว่าที่เนี่ยเนี่ยมูดดีสุดๆเลย ทั้งเสียงคลื่น เสียงลม และนอกเหนือจากวิวที่สวยแล้ว ที่นี่ยังมี activity อย่างการพายเรือคายัก และโชคดีมากตอนช่วงที่เรามาประมาณ สี่โมงจะ ห้าโมง พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว บอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆเลยครับ และเรามาปิดท้ายวันนี้อย่างละมุนนะครับ กับจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกช่องเขาขาด ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุด unseen ของเกาะสีชังเลยก็ว่าได้ บอกเลยว่าทุกอย่างลงตัวมาก ไม่ว่าจะเป็นแสงพระอาทิตย์ตอนกำลังจะตก หรือจะเป็นธรรมชาติ ผู้คน หรือแม้กระทั่งนกที่กำลังบินเข้ารัง เป็นการปิดท้ายวันที่ดีมากๆ และมาเริ่มต้นเช้าที่ดีกับการขึ้นไปสักการะที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ซึ่งทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะขึ้นกระเช้า หรือจะเดินขึ้นบันได แต่ถ้าขึ้นไปแล้วไม่รู้จะเริ่มสักการะจากจุดไหน ทางศาลเจ้าก็ได้เรียงลำดับเลขไว้ให้พวกเราแล้วครับ แอบกระซิบว่าที่นี่เด่นเรื่องการแก้ชงมาก ใครดวงตกนะต้องมา และมาถึงจุดไฮไลท์อย่างแหลมจักรพงศ์มุมมหาชนของเกาะสีชังครับ มุมที่ทุกคนตั้งใจถ่ายรูปให้ได้แบบนี้ ไม่เสียชื่อมุมมหาชนเพราะว่าวิวสวยมาก ถ้าใครจะมาต้องกะเวลาและก็ช่วงวันที่มาดีๆนะ ไม่งั้นมีสิทธิ์นั่งรอคิวจนไหม้เกรียมแน่ๆ ก็ถือว่าครบจบทุกอย่างสำหรับเกาะสีชังในปีนี้สำหรับใครที่อยากเที่ยวทะเล อยากเที่ยวเกาะแต่ไม่อยากไปไกล แนะนำเลยเกาะสีชัง เกาะที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจและไปเที่ยวเกาะสีชังดูสักครั้งนะครับ และ vlog ต่อไปจะเป็นที่ไหน รอติดตามต่อได้เลย บาย